สวัสดีครับพบกับผม Kurama เช่นเคยนะครับในเกม LINE Rangers นะครับ ใน วันนี้ผมก็จะมารีวิว ลีอานะครับลีอา ก็เป็นตัวเก่าที่เคยโหดก็มีถึง7ดาวด้วยกันนะครับตัวนี้ก็ไป ที่รีวิวกันเลยนะครับในด่านเลย ขอไปด่านที่100เลยนะครับด่านที่100 100กว่านะครับ แป๊บหนึ่งยังไม่ได้สับเปลี่ยนทีม เคนะครับเค ก็ลีอาตัวนี้ก็ ประมาณ 4-5 ทีนะครับ เอาเกียร์ปล่อยตัววายมานะครับ เหมือนเดิม โอ้แต่ว่าค่อนข้างที่จะปล่อยออกมาเยอะนะครับ แต่ damage นี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ damage มีอาดัมมาช่วยนะครับ ก็คงชนะไปแบบง่ายๆนะครับเพราะ มีอาดัมมาช่วยนะครับ ก็ความโหดในสมัยนี้ก็ ไม่เท่าไหร่นะครับ รู้สึกว่าตีเบานะครับ ค่อนข้างที่จะตีเบาเลยนะครับก็ในความรู้สึกผมนะ แต่ว่า มันปล่อยตัวออกมาได้เยอะนะครับโอ้โห ประมาณ2ทีไม่ก็3ทีนะครับ สำหรับลูกน้องมันนะครับ ก็ต้องอาศัย damage สะสมนะครับในการปล่อยตัวออกมานะครับ เพราะใส่เกียร์ปล่อยตัวไวเนี่ยค่อนข้างปล่อยตัวที่ออกมารัวๆเลยนะครับ ก็แรงครับ ก็ พอ damage สะสมเมื่อไหร่นี้มันแรงครับ ระดับการยืนก็ค่อนข้างที่จะไกลนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวโหดมากตัวหนึ่งครับ หลังจากที่ได้จับมารีวิวนะครับ ในความรู้สึกผมนะ ไปกันต่อนะครับอีก เรื่อยๆนะครับ อันนี้ด่านพระราชานะครับด่านพระราชา โอ้โหทีเดียวหายเลยนะครับไอ้ นกนะครับ นกหรือว่าเป็ด น่าจะเป็นเป็ดนะครับ ค่อนข้างที่จะตีหนักอยู่นะครับ ก็การที่ปล่อยตัวไว มันก็ damage เพิ่มหรือว่า ความสามารถ มันตีสะสมมันก็จะแรงนะครับ มันก็เหมือนกับ Ranger 8 ดาวก็ดาว8 ดาวนะครับ ถ้ามันปล่อยตัวออกมาเยอะๆมันก็ ทำ damage ใส่ศัตรูแบบแรงนะครับ ก็ คนดูก็ น่าจะเพิ่มขึ้นนิดๆหน่อยๆครับยอดติดตามก็ ขึ้นมานิดนึง ก็ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับก็ บางทีแบบ จะทำยังไงคอนเทนต์แบบไม่ซ้ำคนอื่นมันก็ คิดยังไม่ออกนะครับก็ มันก็เหมือนกันมันก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะครับ แล้วก็แต่ละช่องด้วยนะครับมีเทคนิค การนำเสนอก็ต่างกันนะครับ แต่ความชอบของคนนะครับว่าเราชอบแบบไหน ถ้าเราชอบคนนั้นก็เราก็ไปดูแล้วก็ไปติดตามกด ไลค์กดติดตามกดกำลังใจเพื่อเป็นการ support เขาอย่างหนึ่งนะครับ ก็ฝนตกก็ จะ ไม่พูดอะไรมากก็จะรีวิวไปเรื่อยๆนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าไม่มีเสียงพูดนะครับ ประมาณนั้นนะครับสำหรับการรีวิวลีอานะครับก็ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยว จะ เปลี่ยนคอนเทนต์รีวิว แล้ว ตัว ultra ตัวอื่นบ้างนะครับ ตาม คอนเทนต์ของผมนะครับอาจจะไม่ ถ้าเราอาจจะ ไม่รีวิวแล้วนะครับเพราะมันที่เหลือก็เป็นตัวที่ไม่ค่อยเก่งนะครับ ในความคิดส่วนตัวผมนะที่เก่งๆก็ผม ก็รีวิวไปสักส่วนมากแล้วนะครับ ก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมครับ